เพจดังเปิดคำใบ้สร้อยโลตัสมาดามเมนี่อยู่ที่รัฐมนตรีอักษรย่อพอกระแสแรงไม่มีแผ่วสำหรับดราม่าดิวอริสรายืมของ หกสิบสอง ล้านบาทจากมาดามเมนี่หรือเมวาสนา อินทแสงแล้วไม่ยอมคืนสุดท้ายโป๊แตกเอาไปจำนำแลกเงินมาใช้หนี้ซุงสตาวิน อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกระทั่งเจ้าตัวรับสารภาพเองกลางรายการโหนกระแสพร้อมชี้แจงว่าไม่มีเจตนาจะโกงใครตอนนี้ยังอยู่ที่ไต้หวันหากเคลียร์ปัญหาครอบครัวลงตัวแล้วจะกลับไทยมาให้ปากคำที่กองปราบอย่างแน่นอนทั้งนี้ประเด็นที่สังคมจับตามองไม่น้อยคือข่าวที่ระบุว่าสร้อยโลตัสอาร์ตดีไวฟ์โลตัสอาร์ตเดอวีรุ่น Zambian Emerald Diamond Necklace มูลค่า ยี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาทของเมวาสนาตอนนี้ถูกส่งต่อไปถึงรัฐมนตรีระดับบิ๊กคนหนึ่งซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้ชายทำเอาชาวเน็ตว้าวุ่นตามหากันจ้าละหวั่นว่าคนใหญ่คนโตที่พูดถึงคือใครกันแน่ขณะที่เพจอีซอขยี้ข่าวอีซอได้โพสต์ภาพสร้อยโลตัสอาร์ตเดอไวฟ์รุ่น Zambian Emerald Diamond Necklace พร้อมระบุว่าสร้อยของคุณเมนี่มีแค่เส้นเดียวในโลกอยู่ที่รัฐมนตรีพอพานซึ่งโพสต์ดังกล่าวทำให้ชาวโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อริสราทองบริสุทธิ์เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อเล่นดิวเป็นอดีตนักแสดงนักร้องนางแบบชาวไทยเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบลงนิตยสารแฟชั่น และมีผลงานแจ้งเกิดคือละครชุดอุบัติรักข้ามขอบฟ้าสองผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือ After School วิ่งสู้ฝันอริสราเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของครอบครัวมีพี่ชายทั้งหมดสี่คนมีบ้านเกิดอยู่จังหวัดสิงห์บุรีเคยออกซิงเกิลภายใต้สังกัดบัสมิวสิกในชื่อวง Sugar and Spice Sugar and Spice ร่วมกับจีน่ากระรุ่งประพันธ์ออกอัลบั้มแนวเพลงป๊อปแดนบัสมิวสิก สอง เอ็น โดยมีเพลงที่ขับร้องได้แก่เพลงกลัวและเพลงกิ๊กกัก สำหรับความรวยของมาดามเมนี่นั้นบอกเลยว่าไม่ธรรมดาโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเปิดบ้านในรายการนิกกี้ณฉัตรจนทำให้หลายคนได้รู้จักไฮโซคนนี้ในฐานะเจ้าของทะเบียนรถรวย แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด จากการประมูลทะเบียนและราคา สิบเอ็ด ล้านบาทอาศัยอยู่ในบ้านหรูราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทมีกระเป๋าแอร์เมสรุ่นหายากที่ประมูลมา สิบห้า ล้านบาทและยังมีกระเป๋าหรูหลักล้านใบอื่นอีกสร้อยคอก็มีบิวิการีแปดล้านส่วนสร้อยที่เป็นประเด็นว่าโดนยืมไปก็คือสร้อยโลตัสอาร์ตเดอไวฟ์ราคากว่า ยี่สิบ ล้านบาท นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีนาฬิกาแบรนด์ดังปาเต็กฟิลิปและริชาร์ดมิลสะสมไว้อีกหลายเรือนงานนี้เราเลยขอพาไปส่องความรวยกับไลฟ์สไตล์สุดเลิศปังของมาดามเมนี่จาก ไอ จี ของเจ้าตัวกันค่ะบอกเลยว่าแต่ละชุดที่เจ้าตัวใส่นั้นจัดแบรนด์เนมมาทั้งตัวขนาดชุดที่ดูชิลๆยังเห็นแบรนด์เนมตั้งแต่หัวหมวกหลุยส์วิตตองจรดเท้ารองเท้าบูทชาแนล